รายงานผลการปฏิบัติงาน นายอภัย ทองเทพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซำปะหัน โรงเรียนบ้านซำปะหัน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนปฐมวัย 16 คน นักเรียนประถมศึกษา 68 คน รวมทั้งสิ้น 84 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนมาตรฐานการพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี ใฝ่เรียนใฝ่รู้ควบคู่เทคโนโลยี ส่งเสริมครูดีมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนร่วมประสานสัมพันธ์ บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา 1.1 การจัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประกันคุณภาพระดับสถานศึกษา มีการประกาศมาตรฐานการศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐาน กำหนดอัตลักษณ์ของสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา และรายงานผลการประเมินตนเองทุกสิ้นปีการศึกษา 1.2 การกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจนโยบายและแผนกลยุทธ์ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำคำสั่ง มอบหมายงาน ให้มีผู้รับผิดชอบงานโครงการ มีการรายงานผล เพื่อการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขต่อไป 1.3 การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โรงเรียนมีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง พร้อมสร้างข้อตกลง บันทึก MOU ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ 2.1 การบริหารการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนจัดทำ ปรับปรุง ประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษา ทุกปีการศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และอนุกรรมการฝ่ายต่างๆ จัดทำหลักสูตรระดับชั้นเรียน หลักสูตรท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน 2.2 การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีการออกแบบการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดของหลักสูตร และจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ทุกชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร สร้างสื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning
Everyone, please answer together. ทุกคนช่วยกันตอบนะคะ What subject do you like? Wow.
ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยวิทยากรภายนอก เช่น การทำบล็อกปูพื้น การร้อยมาลัย การทำสบู่เหลวล้างมือ การทำน้ำยาล้างจาน เป็นต้น ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณใน 3 ส่วนหลักคือ 1. CS วิทยาการคอมพิวเตอร์ ให้ผู้เรียนได้ฝึกการคิด สามารถคิดได้เป็นขั้นตอน คิดเป็นระบบ สร้างโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้บัตรคำสั่งได้ 2. ICT เทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ผู้เรียนสามารถรวบรวมข้อมูล จัดการข้อมูล นำข้อมูลมาประมวลผล และทำการตัดสินใจจากพื้นฐานของข้อมูลได้ 3. DL รู้เท่าทันดิจิทัล ให้ผู้เรียนรู้ทันเทคโนโลยี ไม่ตกเป็นทาสเทคโนโลยี สามารถสร้างสรรค์ผลงานบนเทคโนโลยีได้ 2.3 การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน และดำเนินการนิเทศการเรียนการสอน พร้อมรับการนิเทศจากหน่วยงานต้นสังกัดตลอดปีการศึกษา พร้อมนำผลการนิเทศไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 2.4 การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการประกาศใช้ระเบียบวัดผลของสถานศึกษา มีการจัดการวัดและประเมินผลผู้เรียน ทั้งภาคความรู้และภาคปฏิบัติ จากทั้งข้อสอบ ผลงานผู้เรียน แบบสังเกตพฤติกรรม แฟ้มสะสมงานเป็นต้น 2.5 การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดหา จัดเก็บ และให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้อย่างเป็นปัจจุบัน และมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 3.1 การบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนมีการประชุมจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี จัดทำแผนปฏิบัติการและดำเนินการตามแผนอย่างถูกต้องตามระเบียบ มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน 3.2 การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลัง กำหนดมาตรฐานภาระงาน ประเมินผลการปฏิบัติงาน จัดสวัสดิการและพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง 3.3 การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนจัดอาคารสถานที่ที่สะอาดเรียบร้อย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยทั้งในและนอกอาคารเรียน พร้อมปรับปรุงซ่อมแซมให้มีความพร้อมในการใช้งานอยู่เสมอ 3.4 การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการคัดกรอง การออกเยี่ยมบ้านผู้เรียนครบ 100% มีการจัดการข้อมูลสารสนเทศ เพื่อบริหารกิจการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 4.1 การวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีการพัฒนาตนเองด้วยการเข้ารับการอบรมสัมมนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อความเหมาะสมกับตำแหน่ง และมีความประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคคลอื่นเสมอมา 4.2 การส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง และยกย่องส่งเสริมครูให้ประพฤติตนเป็นผู้มีคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ 4.3 เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการร่วมมือกับเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ที่ส่งผลดีต่อผู้เรียนและองค์กร 5. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย บันทึกข้อตกลง MOU ตามวาระหลัก การบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนมีการดำเนินการเตรียมความพร้อมทั้งด้านอาคารสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ เอกสารสำคัญจำเป็น ทำความเข้าใจร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ผู้ปกครอง ผู้เรียน ตามมาตรการในสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 และมีการร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และรัดกุมตามแบบประเมินตนเองทั้ง 46 ข้อ จากการดำเนินการอย่างเป็นระบบ ทำให้โรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้แบบปกติในชั้นเรียน หรือออนไซต์ โดยจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ได้อย่างดีและปลอดภัยเป็นที่ยอมรับของชุมชน ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการดำรงตนในตำแหน่งด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม มีความรู้และปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบายอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มุ่งผลสัมฤทธิ์ มีความรับผิดชอบ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย โดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีทางสังคม ผลงานดีเด่นด้านการจัดการศึกษา เด็กชายพงศธรจรุงพันธ์ สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในการประเมินความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2562 เพิ่มขึ้นร้อยละ 10.57 จากผลการดำเนินงานตามนโยบายของผู้บริหารโรงเรียนในทุกด้าน ทำให้เป็นที่ยอมรับและพึงพอใจของชุมชน ผู้ปกครอง ผู้เรียน ผู้ร่วมงาน ตลอดจนหน่วยงานและองค์กรอื่นๆด้วยดีตลอดมา